ไม่น่ากลัวเลยจัง ผมว่าจะเป็นบ้านร้างนะเพราะเขาบ้านร้าง
ฉันจะพูดคำนั้น โอเคครับทุกคนสวัสดีนะครับชาว YouTube นะครับก็ วันนี้นะครับผมจะมาสำรวจหมู่บ้าน แห่งหนึ่งนะครับ ที่ถูกขนานนามว่าเป็นหมู่บ้านสยองขวัญนะครับ ได้ยินเรื่องนะครับมาจาก โลกออนไลน์นะครับผมก็เลยว่าจะมาทำคลิปนะครับ ก็จะเป็นคลิปสำรวจนะครับซึ่งเรื่องของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ มีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับได้เล่าไว้ว่านะครับ ก็คือบ้านแห่งนี้นะครับหมู่บ้านนี้นะครับจะเป็นหมู่บ้านที่บ้านเลขที่ ขึ้นต้นนะครับ สี่สี่สี่นะครับ ก็เขาได้เล่าไว้ว่าผู้คนที่พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับมักจะพบเจอครับกับเรื่องแปลกๆนะครับ ซึ่งคุณพลอยนะครับได้เล่าไว้เกี่ยวกับโครงการที่เขาเคยอยู่นะครับในรายการ ของวิทยุนะครับ อี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ครับ รายการอังคารเช็คดวงนะครับ เขาได้บอกไว้ว่านะครับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ได้มีคนตายนะครับแทบทุกวันเลยนะครับจนแทบจะเป็นหมู่บ้านร้างนะครับ ส่วนคนที่ยังอยู่เนี่ยครับ ถ้าเขาไม่ได้พบเจอ ปัญหาครอบครัวนะครับทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวนะครับก็ประสบปัญหาทางการเงินนะครับ ล้มละลายนะครับทำให้ต้องย้ายออกจากหมู่บ้านนี้ไปนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์เกี่ยวกับสัตว์นะครับที่มาหากินในหมู่บ้านพวกสุนัขจรจัดหมาแมวอะไรพวกนี้ครับ เข้ามาในหมู่บ้านนะครับก็ มามีอันเป็นไปเสียชีวิตอยู่ณหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ซึ่งหลายคนนะครับเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์นะครับ อาถรรพ์ที่ทำให้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นนะครับโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ โดยส่วนตัวคุณพลอยเองเนี่ยเขาก็ได้เล่าไว้ว่า ประสบการณ์ตอนที่เขาอยู่นะครับที่เขาเจอนะครับก็คือ วันแรกเลยนะครับที่คุณพลอยย้ายเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ สามีก็ถูกสั่งให้ย้ายเข้ากรุงเทพนะครับ ในวันนั้นเลยนะครับก็คือจากที่ตั้งใจว่าซื้อบ้านแล้วจะมาอยู่ด้วยกันนะครับเขาก็ ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตามที่ตั้งใจนะครับ แล้วก็สุนัขนะครับที่คุณพลอยได้เลี้ยงไว้สิบเอ็ดตัวครับ ก็เสียชีวิตลงไปเจ็ดตัวนะครับภายในเวลา สองเดือนนะครับเสียชีวิตไปเจ็ดตัว ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับที่ เสียชีวิตบางตัวก็เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุนะครับก็คือมันนอนตายไปเฉยๆนะครับ คนสวนนะครับที่คุณพลอยได้จ้างมาทำสวนนะครับ เสียชีวิตไปถึงสามคนนะครับ ก็ทุกคนประสบอุบัติเหตุนะครับเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ แล้วก็บรรยากาศที่คุณพลอยเจอเนี่ยครับในหมู่ตอนที่อยู่บ้านก็มักจะเจอบรรยากาศแปลกๆนะครับ ลูกของคุณพลอยเองเนี่ยซึ่งตอนนั้นอยู่ อายุประมาณสิบสามปีนะครับก็ไม่ไม่ใช่เด็กเล็กนะครับก็ เคยบอกคุณพลอยไว้ว่าเวลาอยู่บ้านเนี่ย จะรู้สึกนะครับเหมือนกับมี คนมองอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ มีคนมองอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ บอกว่าเหมือนมีคนนะครับมาคุยกันนะครับกระซิบที่ข้างหูนะครับ แล้วก็สามีคุณพลอยเนี่ย ไปทำงานต่างจังหวัดนะครับเคยกลับมาบ้านนะครับ ก็พบเจอกับ ผู้หญิงนะครับเล่นชิงช้าที่หน้าบ้าน ครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าใครมาเล่นแต่ไม่ใช่คุณพลอยนะครับ อืม แล้วก็ยังมีเรื่องของเพื่อนบ้านนะครับที่ ในหมู่บ้านของคุณพลอยนะครับที่เป็นเพื่อนบ้านที่ไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับที่ต่างจังหวัด แล้วก็วันหนึ่งนะครับคนสวนของบ้านเขาเนี่ย ก็ได้เห็นนะครับว่าเจ้าของบ้านที่เสียชีวิตไปนะครับ มา ยืนรดน้ำต้นไม้อยู่นะครับทั้งๆที่ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนะครับก็ล้วนนะครับได้พบเจอกับเรื่องราวประหลาดนะครับ แล้วก็จริงๆยังมีเรื่องที่ได้เจออีกมากนะครับอยู่อยู่ใน เรื่องที่คุณพลอยได้เล่าไว้นะครับก็ ถ้าท่านผู้ชมอยาก สนใจเนื้อเรื่องเพิ่มเติมนะครับก็ search เลยครับคำว่า หมู่บ้านสยองโคราชนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้น ภาพให้ดูนะครับว่า search ยังไงแล้วไปอ่านนะครับแล้วท่านผู้ชมเข้าไปอ่านกันได้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ ใกล้ใกล้จะมืดแล้วนะครับเดี๋ยวสักประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ พระอาทิตย์ตกดินเนี่ยผมจะเข้าไปในสำรวจหมู่บ้านนะครับก็ ไปครับไปชมกันครับ ก็นี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับของบ้านที่ ถูกทิ้งร้างนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีคนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บไปเรื่อยๆครับ ซอยไหนแบบไม่มีไฟเปิดจานเข้าไปเลย ก็ส่วนมากส่วนมากจะร้างนะครับ อันนี้คือเราขับรถมาจากท้ายซอยนะครับเมื่อกี้เป็นท้ายซอย ซอยนี่ผ่านจาน มีคนอยู่ ก็ส่วนมากที่ที่ร้างจะเป็นซอยหัวมุมนะครับ ซอยนี้เขาแฝงหนาแฝงหนา ก็ให้ดูครับบรรยากาศนะครับ เข้าเข้าไหม เข้าไปเลยเข้าไปเลย แล้วก็ไปวน นี่จานหลังนี่มา ฉันต้องไปบ้านเป้าหมายเดี๋ยว
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมต้องไป ในนี่ก่อน ผ่านผ่านผ่านซอยนี่คนเยอะ ซอยนี้ไหม เฮ้ย สุดเลยสุดเลย อ้อมเขา ไปดูบ้านเลขที่หน่อยบ้านเลขที่หน่อย อันนี้เท่าไหร่เนี่ย ทับสองสาม เพราะว่าทีเด็ดอยู่ทับสี่สองไง อยู่ข้างหน้าหรือเปล่า ทับสองสอง ก็ตอนนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ นี่ครับ เฮ้ย หลังนี่คน คนสามด้วย นี่หลังเนี่ยหลังเนี่ย เดี๋ยวผมลงเดินถ่าย ก็ ซอยนี้นะครับซอยนี้ล้างทุกหลังนะครับ บ้านบ้านสวยนะครับบ้านสไตล์อังกฤษเลยนะครับ หลังนี้ ทับแปดนะครับ ล้างครับ มืดมากแล้วครับ ไป ออกออกออกครับ ครับออกไปหาอาจารย์เหมียวกันนะ โทรตามกันเลย
ฮะ
โทรตามหมอกันเลย เอาหมอออกไปแล้วเด็ก เฮ้ยทำไมหลังไม่มีไฟ เฮ้ยข้างล่างนะอาจารย์ทำไมไฟ สวนก็ติดเนาะ
ไหน
เนี่ยเนี่ย ทำไมมีไฟอยู่สองสวน จริง จบไปแล้วนะครับกับการ เข้าสำรวจนะครับ หมู่บ้านสยองโคราชนะครับ ก็ไม่เราก็ไม่ได้เจออะไรนะครับ ในระหว่างที่เราสำรวจนะครับ ก็มีแต่เพียงของ ความเงียบสงบนะครับ ความวังเวงนะครับ ก็สังเกตนะครับ เวลาเพียงหนึ่งทุ่มนะครับ แต่ทุกบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ เขาก็เข้าบ้านกันหมดนะครับ ไม่มีใครมาทำกิจกรรมนอกบ้านนะครับ ก็เป็นความสงบอย่างหนึ่งนะครับ ก็ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ครั้งหน้าผมจะไปสำรวจที่ไหนนะครับ เดี๋ยวไป มาดูกันครับ ก็คอมเมนต์ได้นะครับ แนะนำได้นะครับ ในโคราชนะครับ อยากให้ผมไปสำรวจสถานที่ไหนนะครับ แนะนำมาได้ครับ สวัสดีครับ